สวัสดีชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ คุณได้สี่ดาบ เขาได้ Justice กลับหัวนะคะ วันนี้คุณเมษมีพลังงานที่ดีขึ้นนะคะ อาจจะเป็นวันที่คุณได้พักผ่อนนะคะสงบจิตสงบใจนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาเนี่ย ก็จะเป็นวันที่คุณเลือกที่จะอยู่อย่างสงบนะคะไม่มีการเถียงกับใครนะคะ แล้วก็อาจจะพักจากการทำงานที่เครียดๆด้วย ในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ต่อให้คุณมีปัญหากับแฟนมาก่อนหน้านี้ คุณก็ไม่อยากที่จะไปเถียงกับเขาแล้วนะคะ ในช่วงของวันนี้เนาะ ส่วนแฟนเนี่ยได้ Justice กลับหัวเขาอะมีเรื่องที่ไม่สบายใจนะคะ ในวันนี้อาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยก็ยังมีอะไรที่คาใจอยู่ และอยากจะแก้ไขนะ มีพลังงาน Legion Factor นะคะ คุณสองคนลึกๆแล้วยังมีเรื่องที่ขัดแย้งกันอยู่ อาจจะเป็นเรื่องที่ยังปัดปัญหาไว้ใต้พรมนะคะ ยังไม่ได้พูดได้คุยกันนะคะ มีพลังงาน Reconsider อย่างไรก็ตามเนี่ย คุณสองคนน่ะยังมีโอกาสที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าใครห่างเหินไปแล้วก็ยังมีโอกาสที่สองที่ได้กลับมาปรับความเข้าใจอยู่นะ